ทุกคนรู้กันใช่ไหมครับว่าวันที่ 10 ถึง 20 ตุลาคม 2024 นี้เนี่ยเป็นวันมหกรรมหนังสือแห่งชาติครั้งที่ 29 ภายใต้ธีมอ่านกันยันโลกหน้าหรือง่ายๆก็คือ ธีมผีอะนะ บูธ Paperyard และสำนักพิมพ์ Story Yard นะครับอยู่ที่บูธ E42 นะครับใครอยาก เจอผมนะอยากฟังผมเล่าเกี่ยวกับหนังสือหรืออยากมาเห็น list หนังสือใหม่ๆหรือหนังสือดีๆหนังสือน่าสนใจหรือหนังสือหายาก ที่ผมจัดสรรมาให้ทุกคนเนี่ยอย่าลืมแวะกันมาเยี่ยมเยียนผมกันได้ที่บูธ E42 นะครับบูธ Paperyard สำนักพิมพ์ Story Yard นะครับแล้วเจอกันกับผมได้ทุกวันตั้งแต่วันที่ 10 ถึงวันที่ 20 ตุลาคมเลยนะครับแล้วไว้เจอกันที่งานหนังสือนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Paperlist EP ที่ 18 กับผมพีสุกฤตนะครับ วันนี้เนี่ยผมอยากจะมาพูดถึงหนังสือ2เล่มที่ ความจริงผมได้อ่าน มาหลายเดือนแล้วแหละเป็นหนังสือที่พูดถึงเรื่องของ ความสัมพันธ์นะครับแล้วก็การพิชิตความสัมพันธ์ต่างๆนานาเรื่องของความรักและคิดว่าประเด็นนี้น่าจะ เป็นที่น่าสนใจของใครหลายคนนะที่แบบ อาจจะไม่ค่อยเชี่ยวชาญเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์ชีวิตความสัมพันธ์อาจจะมีปัญหาหรือพยายามจะสมานแผลในความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้ ผมเลยหยิบหนังสือ2เล่มนี้ขึ้นมาซึ่งความจริงมันอาจจะไม่ใช่หนังสือที่ช่วย เยียวยาความสัมพันธ์อะไรขนาดนั้นหรือว่าเป็น how to เทคนิคเสียทีเดียวนะ มันก็จะมี1เล่มแหละที่นำไปปรับใช้ได้นะครับแต่ส่วนอีกเล่มนึงเนี่ยจะเป็นหนังสือที่ว่าด้วยการ ให้เรา ทำความเข้าใจ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือว่ามิตรภาพในชีวิตเราให้มากยิ่งขึ้นแล้วเราก็จะทุกข์กับมันได้น้อยลงเรามาแนะนำกันเลยดีกว่าว่าหนังสือ2เล่มที่ผมจับลิสต์มาในวันนี้เนี่ยมันคือเล่มไหนบ้างนะครับเล่มแรกเลยครับคือเล่ม I Hear You ฟังด้วยหูใจเปลี่ยนวิธีฟังเพียงนิดพิชิตทุกความสัมพันธ์เขียนโดยมิเชล เอสโซเลนเซน แปลโดยนราสุภคโรจน์พิมพ์ฉบับภาษาไทยนะครับจากสำนักพิมพ์บุ๊กสเคปนะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยก็คือพูดง่ายๆเลยคือการพิชิตความสัมพันธ์ด้วยการเป็นผู้ฟังที่ดีแล้วก็จะมีการกล่าวถึงสิ่งที่เรียกว่าผู้รับรองด้วยมันคืออะไรเดี๋ยว ไว้ไป รีวิวกันนะ โอเค อีกเล่มหนึ่งนะครับคือเล่ม Conversation on Love ด้วยรักและการพูดคุยถึงสิ่งนั้นคนรักคนแปลกหน้ามิตรภาพการสิ้นสุดและการเริ่มต้นใหม่การสนทนาเพื่อค้นหาบทเรียนแก่หัวใจ หนังสือเล่มนี้เนี่ยอันนี้จะไม่ใช่ how to ว่าด้วยเรื่องการพิชิตความสัมพันธ์แล้วจะเป็นการทำให้เราเข้าใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากขึ้นลักษณะธรรมชาติของความสัมพันธ์ ความเสียใจ ความสุขความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นจากในความสัมพันธ์แล้วมันจะทำให้เราอยู่ร่วมกับความสัมพันธ์นั้นได้ดีมากยิ่งขึ้นนี่เป็นหนังสือ2เล่มที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ผมชอบมากๆนะเดี๋ยวจะมาแนะนำให้รู้จักกันทีละเล่มละกันนะครับ แนะนำเล่มแรกก่อนเลยนะ คือหนังสือเล่มนี้นะ I Hear You นะฟังด้วยหูใจนะครับ เดี๋ยวหายยกก่อนอ๋อเดี๋ยวมองไม่เห็นโอเค หนังสือเล่มนี้นะเขาจะพูดถึงเรื่องการเป็นผู้ฟังที่ดีแต่แค่ฟังที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่ แค่การที่เราเปิดใจรับฟังแบบว่าเป็นผู้ฟังฟังคนอื่นพูดอย่างเดียวนะครับแต่เขายังพูดถึงว่า ขั้นกว่าของการเป็นผู้ฟังที่ดีที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของเรามัน ราบรื่นเนี่ยคือการ เป็นผู้รับรองด้วยทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะว่า ในทุกความสัมพันธ์น่ะ การ พูดคุยกันการรับฟังปัญหาซึ่งกันและกันการพูด ความจริงหรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคู่กันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆและจะทำให้เราก้าวข้ามความขัดแย้งไปได้นะ เดี๋ยวเรามาอ่านคำโปรยปกนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับหนังสือเล่มนี้กล่าวไว้ว่า ผู้ฟังที่ดีคือรากฐานของความสัมพันธ์ที่แข็งแรงคือคู่สนทนาที่เปี่ยมเสน่ห์ช่วยคลายกังวลให้คนรอบข้างและเปิดใจให้คนเห็นต่างรับฟังข้อโต้แย้ง ทั้งหมดนี้ไม่ต้องอาศัยวาทศิลป์ที่ดีเยี่ยม ไม่ต้องเห็นด้วยกับทุกสิ่งที่ได้ยิน ไม่ต้องรู้วิธีแก้ปัญหาเพียงฝึกฝนทักษะที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังนั่นคือการรับรองความรู้สึกหรือ validation Michael S. Sorensen การประสบการณ์การเป็นโค้ชกว่า 4 ปีบทสนทนากับผู้เชี่ยวชาญกว่า 500 ชั่วโมงและการพิสูจน์ในชีวิตจริงเป็นพันๆครั้งออกมาเป็นคู่มือเล่มเล็กฉบับเข้าใจง่ายที่จะทำให้ไม่ว่าใครก็เป็นผู้ฟังและคู่สนทนาที่ดีได้ด้วย 4 ขั้นตอนในการรับรองความรู้สึกพร้อมกลเม็ดที่ปฏิบัติได้จริงเช่นการสังเกตภาษากายการพยายามแก้อย่าพยายามแก้ปัญหาใช้คำว่าและแทนคำว่าแต่นี่คือคุณสมบัติอันทรงพลังในยุคที่เราฟังกันและกันน้อยลง อย่าเพียงฟังด้วยหูแต่จงรับรู้ด้วยใจฟังให้ได้ยินความรู้สึกของคู่สนทนาและยอมรับว่าเขามีสิทธิ์เต็มร้อยที่จะรู้สึกเช่นนั้นแล้วยินดีจะเป็นยอดนักฟังที่เข้าไปนั่งในใจคน ขั้นตอนแรก ของการเป็นผู้รับรองที่ดีนะครับเมื่อกี้พูดถึงว่ามันจะมี4ขั้นตอนใช่ไหม1ก็คือ การรับฟังอย่างตั้งใจ อันนี้ทุกคนทำได้อยู่แล้วและอย่างที่2คือการรับรองความรู้สึกนั้นการรับรองความรู้สึกอะไรคือการรู้ว่าอีกฝ่ายรู้สึก ยังไงจริงๆ ประมาณว่า คู่สนทนาของเราเพื่อนเราหรือว่าคนรักของเราเนี่ย เล่าเรื่องที่มัน เศร้า เสียใจมากๆเลยอะไรเงี้ย แล้วมันแบบน่าหดหู่มากทั้งการทะเลาะกับที่ทำงานการสูญเสียสัตว์เลี้ยงหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ แล้วเรา รับรองความรู้สึกว่าเฮ้ยความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้นน่ะมันมีเหตุผลนะมันเกิดขึ้นจริงนะเราจะตอบโต้ไปว่า โอ๊ยนั่นเป็นเรื่องที่เศร้าจริงๆนะ โอ้เป็นเรื่องที่เสียใจมากเลยอุ๊ยเธอคงรู้สึกแย่จริงๆนะเป็นการรับรองว่าสิ่งที่เขารู้สึกอะเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วมันเป็นการทำให้เรากลายเป็นส่วน หนึ่งส่วนเดียวกัน กับเขาอะเนาะ มาที่ขั้นตอนที่2คือพอหลังจากเรารับรองความรู้สึกแล้วเนี่ยก็จะมีการพูดถึงเรื่องของการ ให้คำแนะนำให้คำแนะนำประมาณว่าพอเรารับรองแล้วว่าเฮ้ยเศร้าเสียใจจริงๆนะ งั้น เรา ไปกินข้าวกันไหม หรือว่าลองไปหาอะไรเล่นกันดีไหมเหมือนการแนะนำหรือว่าหาวิธีการแก้ปัญหาที่แบบว่าเราอยากจะช่วยให้เขารู้สึกดีขึ้นมา ในหนังสือเล่มนี้ ก็จะพูดว่า เราอะก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยแต่อย่ารุกหรือว่าโจมตี จนเกินไปประมาณว่าอย่าไปพูดคำว่า อย่าเสียใจไปเลยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปน่ะมันไม่เป็นไรหรอกนะอันนี้เป็นคำพูดที่ไม่ค่อย ปลอบใจใครไม่ค่อยได้เนาะแล้วไม่ค่อย work อะเนาะแล้วก็ การให้คำแนะนำเนาะว่าเราจะ ก้าวข้ามปัญหานั้นได้ยังไง แต่ว่าอย่าเป็นคำแนะนำที่ไปตัดสินแล้วว่าต้องทำอย่างงู้นทำอย่างนี้เขาจะต้อง ปฏิบัติตัวอย่างนี้นะเขาจะต้องรู้สึกอย่างนี้นะซึ่งมันจะทำให้เขาต่อต้านเราพอเราแนะนำเขาไปแล้วเนี่ยเราก็รับรองความรู้สึกเขาอีกครั้งนะครับแล้วก็มาส่วนขั้นตอนสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้ที่การเป็นผู้รับรองที่ดีก็คือ การรับรองความเปราะบางผมชอบ เรื่องไอ้ขั้นตอนสุดท้ายมากเลยคือการรับรองความเปราะบางก็คือการ แชร์ริ่งการเหมือนแบ่งปันประสบการณ์ ที่เรา เหมือนเราเคยประสบมาด้วยกับความเสียใจนี้ความสูญเสียนี้เฮ้ยฉันก็เคยเป็นเหมือนกันนะเนี่ยฉันก็เคยเจอหัวหน้าอย่างนี้นะฉันก็เคยสูญเสียสัตว์เลี้ยงเหมือนกันอะไรเงี้ยมันทำให้ อีกฝ่ายจะเปิดใจกับเรามากขึ้นแล้วมันจะทำให้แบบบทสนทนาหรือมิตรภาพเนี่ยมีแต่การเปิดใจแล้วก็ เขาเรียกอะไรอะ คอนเน็กกันมากยิ่งขึ้นนะครับ มันมีบทหนึ่งในหนังสือเล่มนี้ที่ผมชอบมากๆเลยคือ การพูดถึงในฐานะผู้ฟังว่า อย่าฟังมากจนเกินไป แต่จงพูดด้วย หลายคนอาจจะคิดว่าการเป็นผู้ฟังที่ดีคือการตั้งใจฟังใช่ไหม มันเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมแต่มันจะเป็นความ toxic มากเลยถ้าเราฟังอย่างเดียว ถ้าเราไม่โต้ตอบเขาไปด้วยอะไรเงี้ย มันเหมือนการนั่งฟังทอล์กโชว์ไม่มีใครอยาก พูดไปเรื่อยๆแล้วไม่มี อีกฝ่ายไม่มี react เนาะเพราะเราก็ไม่รู้ว่า พอถ้าอีกฝ่ายไม่ react กลับมาเนี่ย เราไม่รู้ว่าเขาเข้าใจในสิ่งที่เราพูดจริงๆหรือเปล่าหรือรับรู้ความรู้สึกของเราจริงๆหรือเปล่า มันจะมียกตัวอย่าง ประมาณว่าพอเจอคนประเภทที่แบบฟังอยู่อย่างเดียวแล้วไม่โต้ตอบเลยอย่างเงี้ย แล้วพอพูดจบอะแล้วแบบ ถามต่อว่ามีอะไรจะเล่าอีกไหมอะไรประมาณเนี้ยไม่ได้นะครับ เราควรในฐานะผู้ฟังหรือผู้รับรองเนี่ย ควร ตอบไปเชิงประมาณว่า ตอบในสิ่งที่เขาถามอะว่าเอ้ยแล้วมันเป็นยังไงอะแล้วไอ้คนนู้นเขาทำยังไง เป็นการ react อะครับคือ ถามสิ่งที่มัน relate กับเรื่องราวที่เขาเล่ามันจะทำให้ เขาสัมผัสได้ว่าเราตั้งใจฟังจริงๆอะนะ ซึ่งมันก็ดีเยี่ยมมากๆเลยนะโอเค แต่หลักๆแล้วอ่ะคนส่วนใหญ่เนาะมักจะจบกันแค่2ขั้นตอนเนาะไอ้คือการรับรู้ความรู้สึกแล้วก็การให้คำแนะนำแต่มักพลาดขั้นตอนที่3และ4ไป สำหรับใครที่สนใจอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นหนังสือที่สามารถพกพาได้ง่ายนะ คือเนื้อหาเนี่ยคือดูนะหนังสือมัน เล่มเล็กๆนะบางๆนะครับแต่ว่าเนื้อหาเนี่ยเข้มข้นมากแล้วในส่วนบทท้ายๆครับผมชอบมากๆเลยคือเขาจะยกสถานการณ์ยกตัวอย่างบทสนทนา ที่ น่าจะเป็นบทสนทนาที่เป็นคอมมอนเนาะบทสนทนาที่มักจะเกิดขึ้นกับบทสนทนาของคู่รักหรือว่าความสัมพันธ์ของเพื่อนอะไรทั่วๆไปเอามาให้เราได้รับรู้ว่า ในสถานการณ์ที่เราได้ยินคำพูดแบบนี้เราควรจะโต้ตอบไปแบบไหนแล้วผมเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้ น่าจะช่วยทำให้หลายๆคน พูดคุยกับคนรักได้ดีมากยิ่งขึ้นโอเค อ่ะมาหนังสืออีกเล่มนะครับ นี่ครับ Conversation on Love บอกก่อนว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่อย่างที่บอกกลับไปตอนต้นมันไม่ใช่หนังสือ How to นะครับแต่เป็นหนังสือที่ทำให้เราเข้าใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้น Conversation on Love ด้วยรักและการพูดคุยถึงสิ่งเหล่านั้นเขียนโดย นาตาชาลุนแปลโดยณัชชาบัวกินพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ Being นะครับเดี๋ยวผมอ่านคำโปรยให้ฟังก่อน คำโปรยบอกว่าหลังจากที่นาตาชาลินนักข่าวสาวที่ผ่านมรสุมความรักและความรู้สึกหลงทางเธอเกิดข้อสงสัยขึ้นมาว่าเราได้เรียนเศรษฐศาสตร์ไวยากรณ์ภูมิศาสตร์และอื่นๆอีกมากมายแต่ทำไมไม่มีวิชาที่สอนเกี่ยวกับเรื่องของความรักเลยและทั้งที่มันส่งผลกระทบต่อชีวิตเราอย่างมหาศาล ทำไมเรากลับเจียดเวลาเพียงเล็กน้อยเพื่อทำความเข้าใจ เธอออกแสวงหาคำตอบเกี่ยวกับความรักด้วยตนเอง ผ่านการพูดคุยกับผู้คนหลากหลาย แวดวงการหลายวงการ เช่น นักจิตบำบัดด้านความสัมพันธ์ นักเขียน นักพูด บรรณาธิการ และตั้งคำถามสำคัญที่จะช่วยชี้ทางสว่างให้แก่ผู้คนที่กำลังรู้สึกมืดบอดในรัก โดยเฉพาะยุคสมัยที่ความสัมพันธ์มีความซับซ้อนและหลากหลายมากยิ่งขึ้น นี่คือผู้คนและเรื่องราวที่เธอได้เรียนรู้อย่าง ฟิลิปปาเพอร์รี่พูดถึงเรื่องการตกหลุมรักซ้ำๆอย่างช้าๆ ดอลลี่อันเดอร์ตัน พูดถึงเรื่องความเปราะบาง ลิซ่าทาดิโอพูดถึงเรื่องความเดียวดายจากการสูญเสีย เอมิลี่นาโคสกี้พูดถึงวิทยาศาสตร์ว่าด้วยเซ็กส์ พูดอแลงเดอบอตตงพูดถึงเรื่องจิตวิทยาการการอยู่ตามลำพัง เอสเตอร์เพอร์เรล พูดถึงเรื่องความคาดหวังที่ไม่เป็นจริง หนังสือเล่มนี้จะเป็นการสังเคราะห์ดำดิ่งไปกับบทสนทนาที่จะเจาะลึกทุกประเด็นความรักเพื่อเรียนรู้และตอบคำถามที่ค้างคาใจคุณให้ได้ว่าเราจะพบรักและรักษาความสัมพันธ์ไว้ได้อย่างไร และเราจะทำเช่นไรหากวันหนึ่งต้องสูญเสียมันไป น่าสนใจของหนังสือเล่มนี้นะครับ Conversation on Love ที่ผมชอบเนี่ยถ้าให้มันสรุปเป็นสั้นๆว่านะว่าหนังสือเล่มนี้มันเกี่ยวกับอะไร เขาจะพูดถึงเรื่องว่า เราจะพบเจอความรักได้อย่างไร และ เรา จะ รักษาความรักนั้นได้อย่างไร และส่วนสุดท้ายคือเราจะมีชีวิตรอดเอาชีวิตรอด จากการสูญเสียความรักนั้นได้อย่างไร และจุดที่ผมชอบที่สุดของหนังสือเล่มนี้เลยนะก็คือว่ามันจะมีการพูดถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในแง่มุมอื่นที่ไม่ใช่ความรักเชิงโรแมนติกอย่างเดียว แต่ยังมีการพูดถึงเรื่องความรักความมิตรภาพระหว่างเพื่อนก็มี One Night Stand Friend with Benefit ก็มีนะครับ หรือว่าพูดถึงเรื่องของความรักของพ่อแม่ต่อลูก ความรักของพ่อแม่ที่สูญเสียลูกไปอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกัน หนังสือเล่มนี้มันทำให้เราเข้าใจ มิติของความรักได้ กว้างมากยิ่งขึ้นได้ครบมุมมากยิ่งขึ้นนะครับ และนี่คือ Conversation on Love ก็ ไม่รู้ว่า หนังสือสองเล่มนี้จะ เข้าท่าใน topic จะมีอยู่ในความสนใจของใครบ้างหรือเปล่านะครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนได้อ่านนะ แล้วเป็นหนังสือที่ผมคิดว่าอ่านง่ายมากๆเลยนะสำหรับใครที่อยากเข้าใจในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นนะครับ ทั้งเรื่องของการเป็นผู้ฟังที่ดี และก็การเป็นคนที่เข้าใจในความรักที่ดีนะครับ ผมคิดว่าทั้งสองประเด็นเนี้ย เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเป็นอันดับต้นๆในการอยู่ในความสัมพันธ์นั่นเองครับ ก็หวังว่าถ้าเกิดใครชอบ Paperlist นะครับ EP นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ ช่องถ้าเกิดใครไม่ได้กดติดตามนะครับ ไว้เจอกัน Paperlist EP หน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย Yeah.